หากคุณอยากสัมผัสบรรยากาศชุมชนที่น่าอยู่ ในทำเลที่ยอดเยี่ยมของชลบุรี เหมาะกับการลงทุนในอนาคตต้องที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพียวจาก Aiyara Thailand นะคะ วันนี้เรามีที่ดิน สิบเก้า ไร่มาแนะนำค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในซอยบ้านหนองข่าหนึ่ง ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เข้าจากซอยบ้านหนองข่าเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงที่ดินเลยค่ะ การเดินทางสะดวกมาก จากกรุงเทพถึงที่ดินใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ผังเมืองสีเหลืองอ่อน มีสภาพแวดล้อมที่ดี เน้นความเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยอย่างสงบและเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร โกดัง และศูนย์กระจายสินค้าค่ะ มีการคมนาคมที่สะดวก ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก และมีสถานที่ใกล้เคียงมากมาย เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหียง เซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มน้ำมัน โรงเรียนบ้านเกาะโพ วัดเกาะโพ โลตัสโกเฟรชซูเปอร์มาร์เก็ตเกาะโพ ตลาดนัดห้าแยกพนัสนิคม และยังมีนิคมอุตสาหกรรมใกล้เคียง เช่น นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรี หากท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า สี่สองหก หกห้าห้าเก้า คุณวรวุฒิค่ะ